นาย เออ ตัวเดียวเหรอ
วิลล่าต้องเป็นของพ่อ
ตัวเดียว
มุมซ้ายบ้านหลังบ้าน
น็อก
ไว้อีกตัวนึงปล่อยมันน็อกไปก่อน
เฮ้ยหลายที่จัดมา
โอ้ย
ลงล่าง เจอสัตว์
ถึงยิงชาร์จเลยก็ได้นี่
ไป
แป๊บนึงหนงกูเน็ตแล้ว
โอ้ยโดนว่ะ แม่งซ้ำกูเลยนะแม่ง ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ตื่นเลยเนี่ย
อยู่ข้างๆกูเจ็บเลยนะเจ็บเลยเจ็บเลยบ้านนั้นนะซ้ายทางขวาขวาข้างบ้านซ้ายข้างบ้านซ้ายข้างนอกบ้านข้างนอกบ้านข้างนอกบ้านศพกู
เออ
เอ้าตายหาเฉย จะลุมก็ลุมมา เย้ มา
เออ
เฮ้ยไอ้ไหน M4 มึงสวยดีว่ะเฮ้ยสกา
ก็แม่ไม่เป็น
ใช่ วิยา
ไอ้เหี้ยทำไมกูยิงแม่งไม่ตายเมื่อกี้แม่ง อยากรู้ damage เท่าไหร่ กูก็ห้าวเองแหละเหี้ยหิวคิวจัด แล้วทำไมไม่ไปเก็บ M4 จาก ตัวกูล่ะไม่มีรถไฟมันยิงเราตกรถอ่ะแต่นั่นมันก็ไม่ย้อนกลับมารับมันนะ
เหมือนมันไม่มี ไม่มีไปปืนเลยวะ
คาสิโนเก็บซี
ไอ้ไหน SLR ที่มีอยู่ใน ตอนนี้ระบบตอนนี้มันก็สวยดีไม่สีทอง
ยิงล้อวะ
โอ้โห
มันมี quest ยิงยางอยู่12เส้นมึงยิงหมดยังเมื่อก่อนจะมีคนนึง จะทุกภูมิ
เฮดโดภูมิไงแต่ภูมิทีเฮดว่าเจอกันว่าเฮีย
กูยังไม่ได้เติมเปลี่ยนชื่อเลย มันต้องเติมมันต้องซื้อบัตรกี่บาทมันเติมชื่อ
กูได้จากอะไรทายผลเกมตอนนั้นอะทายผลแข่งตอนนั้นอะ
เห็น ไม่ได้ใช้
แล้วก็ได้บัตรเป็น
ลงไปเยอะๆลงไปเยอะๆเออ
คือจะใช้ชื่อ B B R U A A A และก็ M I T S เรียงกัน
รอ มีส่วนผสมที่ลงตัวนี่มา
โอเคเข้าหัวไหล่เนี่ยกูอยากได้
เหี้ย
อยู่ไหนวะ
มินิไลน์เนี่ยที่เพื่อนใช้อยู่
มันยิงจากไหนวะ
ยิงบ้านแดงยิงบ้านแดง
บ้านแดงนี่เหรอ
ไอ้เหี้ยไม่มีปืน
สี่
กาก้านี่เหรอ
ที่หายใจแล้ว
บ้านแดงสี่ห้า
ตายแน่ๆกูตายแน่ๆ
ผ่านกลางๆที่มัน
ไม่แล้วละ
ได้อยู่ในห้องน้ำ
หมวกหนึ่งด้วยเหี้ยตัวนึง
ไปมาแม่งยังไม่ต้องไปไหนเลยอยู่กับเจ้าแม่งจบกับเจ้าแน่
ลงมา6,200
หืม เหี้ยนั้นยิงมาไงวะ
โอ้โหได้แค่น็อกไว้เย็ดนี่
บ้านนี้ไปไหนวะ แหมยิงเผื่อไว้เผื่อกูออกด้วยนะ
ไม่ออกไอ้
มันยิงเผื่อไว้อะดูดิ
หนึ่งตี้มา โหมาหนักๆนะฮัลโหล สองตี้ว่ะ
ตรงไปเล่นยังไงเหรอ
ผมเล่นวันแมนอยู่พี่
มันยึดกัดก้าแล้ววะ
อ่า มา
โอ้ปวดใจกับชุดลิเวอร์พูลปีนี้เลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แม่งพูดดีมันยังไม่รู้เลยนะมันยังไม่รู้เลยมึงยิงไง
ตาย เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่โดนเดดโล
โอ้ที่หก
โอ้โห
<laughs> ยังไม่มีที่เล่นแล้ว
มันมีคน
โอ้โหมีทุกที่อ่ะมันไอ้ได้ที่หกอ่ะ
กูได้สี่ตัว
ชิบหายมันเหลือไม่กี่คนเองนะเว้ยเมื่อกี้ นี่บอกกันตีละสองตีละสองตัวสามตัวนี่หว่า
นี่มาเพื่อน
มาแล้วเป็นโท
เจ็ดแม่อยู่บนหลังคาได้มาตัวเดียว เออ หนึ่งตี้สองตี้ มาสัตว์ตัวผู้ไทยจากต้นเมืองนะ เจ็ดแม่งมา
还在二楼。
โอ้โหยัดแม่ หนึ่งตี้ ตี้เดียวมาไอ้สัตว์ พร้อม จะบวกก็มาดิ
在这房子里面，4号，你脸上。
โอ้โหยัดแม่ สองตี้ว่ะ ก็มาดิ หนามวยอ่ะเจอกันเพื่อน โอ้โห หนามมวยต้องมาว่ะ คาสิโนก็ได้ อีกแล้วแหละอีกแล้วแหละชอบชอบชอบ อ้าว What the hell ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน โอ้โหจบเลยกูเนี่ยวันแมนกูต้องยิงให้ได้เมื่อละ จังหวะเนี้ยจริง แตง follow ใหม่นะครับผมขอบคุณที่กด follow กันนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยโอ้ไม่มีคนลงเลยกูจะยิงใครวะ โอ้กูจะลงแล้วเนี่ย ขวาบนโอเค เลือกหน่อยละกัน เดี๋ยว มาดิครับ ก็มาดิ อะไรกันละเพื่อน ว่าแล้ว ก็มาดิ ตาย Let's go bro เจอคุณได้ไงเนี่ยเพื่อน โอ้โหไอ้เหี้ย